dtac Buddy เพื่อนซีไอทีคุณมาแล้วครับ สวัสดีครับ Buddy เอี่ยวมาอีกแล้วนะครับแม่เดี๋ยวนี้เดินไปไหนมาไหนนะครับก็จะมีแต่คนเล่น LINE คนนู้นก็ขอ LINE คนนี้ก็ขอ LINE คนนั้นก็ขอ LINE เป็นแอปที่นิยมแพร่หลายกันจริงๆครับสัตว์ก็ใช้ยุงก็ LINE หมาก็ LINE แถมคนข้างๆยังพุง LINE อีกด้วยครับที่ขนาดนี้ผมเลยจะมาบอกวิธีการตั้งค่าเบื้องต้น เราต้องเข้าไปลงทะเบียน User ID ผ่านการตั้งค่าดังนี้ คลิกเลือกเมนู Settings และเลือก Profile Display Name คลิกชื่อที่ใช้ในการคุยโดยห้ามเว้นวรรคและห้ามซ้ำกับใคร ต่อไปก็คือขั้นตอนการใช้งานหลัก โดยเลือกชื่อเพื่อนที่ต้องการ ซึ่งหากเลือกที่แชทก็สามารถเลือกการใช้งานเมนูอื่น ๆ ได้ดังต่อไปนี้ 1. Shoot a photo สำหรับส่งรูปภาพที่จัดเก็บในแฟ้มข้อมูลในโทรศัพท์ หรือจะใช้คาเมล่าสำหรับถ่ายรูปภาพใหม่ เพื่อส่งให้เพื่อน หากจะส่งวิดีโอให้เลือก Shoot a video ที่จัดเก็บอยู่ในเครื่องของคุณให้เพื่อนได้ หากจะส่งข้อความเสียงก็สามารถเลือก Audio Message นอกจากนี้ยังแชร์ที่อยู่ปัจจุบันของคุณด้วยเมนู Share Location และส่งต่อรายชื่อของเพื่อนของคุณให้คู่สนทนาด้วย Contact Info โอ้โห ใครจะไปคิดแล้วครับว่าแอปพลิเคชัน LINE จะทำได้มากมายหลายอย่างขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยนะครับทำให้ฮิตติดลมบน ดึงก็ไม่ลงแม่เอาเป็นว่าในตอนหน้า dtac Buddy จะมีอะไรดีๆมาฝากครับ ต้องติดตามกัน สวัสดีครับ